เมื่อพวกเขานะครับต้องตัดสินใจกินเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองครับเพื่อเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์เครื่องบินตกกลางเทือกเขาหิมะฮะที่มีอากาศหนาวเหน็บอาหารหมด และความสิ้นหวังนะครับกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆครับในปี 1972 นะครับเครื่องบินของทีมรักบี้ชาวอุรุกวัยนะครับตกลงกลางเทือกเขาแอนดีสครับซึ่งคนที่รอดชีวิตกว่า 30 คนนะครับต้องเจอกับฝันร้ายของจริงครับหนาวก็หนาวครับอาหารก็ไม่มีครับที่สำคัญนะครับไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับเพื่อนๆซึ่งพวกเขานะครับก็รอแล้วรออีก แต่ความช่วยเหลือก็ไม่มาสักทีครับจนพวกเขานะครับเริ่มอ่อนแรงแล้วก็เริ่มสิ้นหวังแบบสุดๆนะครับและช่วงที่โหดที่สุดก็มาถึงนะครับพวกเขานะครับจะต้องเลือกว่าไม่กินอะไรเลย แล้วก็รอความตายอยู่แบบนั้นนะครับหรือว่าจะกินเนื้อของเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรอดครับและพวกเขาก็ต้องเลือกนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่แค่วัน2วันนะครับแต่พวกเขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตแบบนี้นานกว่า 72 วันนะกว่าจะมีคนมาช่วยนะครับซึ่งนี่นะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์เอาชีวิตรอดที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับหลายคนมองนะครับว่านี่เนี่ยคือปาฏิหาริย์แห่งเทือกเขาแอนดีสครับพวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับความรู้สึกผิด และก็การตัดสินใจจากสังคมนะครับแม้ว่าเขาจะรอดชีวิตมาได้ก็ตามนะฮะเพื่อนๆคิดว่าพวกเขาเนี่ยตัดสินใจถูกหรือเปล่าครับกับการที่ต้องกินเนื้อเพื่อนมนุษย์แบบนี้นะฮะถ้าเป็นเพื่อนๆนะครับจะกล้าทำแบบเดียวกันเพื่อเอาชีวิตรอดไหมครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Avil Story ไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ